สบายดีเด้อพี่น้อง
แต่ว่างูสอดเครื่องไม้มันมาก
สบายดีเบิดซุผู้ซุคน ไก่ผู้ตายเบิดอยู่เทิงต้นไม้
สี่โต
สี่ตัว
ใช่ดาวโอ้ยหันนี้ก็ตาย
ตัวใหญ่ๆก็ตาย แต่ผู้ใหญ่ก็ตาย
แค่น่ะ
ห
นอนในึกกเท้าหันก็ตายสอง
อืม
เท้านอกน่ะ
นัก ไปเลย
ตายเบิดเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ ผู้ก็ผู้ใหญ่ผู้คอกหั้นแหละ
แดงก็มาจึ๊นะ ผู้ใหญ่
หงายตูมลงตูมลงเพาะ
ว่าเขาบอกว่าในแกมีแต่คนที่มาขั้นหั่นแหละ แกเขาอยู่นั่นยัง หามันก็ตายได้
สบายดีป่าลุงค่ะแท้สบายดีเบิดสู่สุคนซ่อง บ่าวดาวบ้านนาเด้อจ้าป่าลุงมื้อนี้กะไก่ ตายสี่โตเด้อจ้าป่าลุง จักมันเป็นหยังบ่ฮู้ตื่นมากะ เห็น เดินทาง พังอยู่เราพู้นแหละ ลงเราแล้วบัดนี้
ให้เอามาส่งใหม่เลย เฮ็ดญี่ปุ่นก็ตายสองตัว ไปทางไว้อยู่หลัง
ถ้าไปคุดบัดนี้สิเป็นเด็ดๆเด้อ
ว่าสิพูดไปไหน
ให้เป็นสักกระดูก
ดูคือกันนี้กันนี้จากกระดูก ลูกมันจ่อยกันไปแล้ว เกินแหละ
ติ
ไปตัดเนี่ย
ตัดเข่าอ่ะ
ตัดยังเขาเขามือ กระดำจะไปตัด
ตัดก้าว่าได้ <laughs> จัดกาสีดำ กาพ่ออยู่เตะ อู้เราโลกค่ะนะ
ร้อย
ต้นเสียนะ
แล้ว
ไปอยู่ไป
เดี๋ยว
คุดนะ วิถิบกับบ่ดาว ไปไป
พูดเราค่ะ
ง่ายๆเด้อซ่า ง่ายๆนี่
เออ
เอ๊ะ
ใส่จิบเด้อ
บริถ่ายขุด ไปอยู่ไป
กูเยอะเสียงหลบเลย หาทางอยู่
หอดเราเลยจะไปลุง หางวังนี้แหละ
มาหัวขวดนี่
ไก่ก็ตายบ่รู้สาเหตุพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ ใส่งูงูตอดมันอยู่เทิงปลายไม้พู้นแหละ ว่าตกลงมาตาย สามสี่ตัว
สี่ตัวเหรอ ว้าจะกินกันดิ นั่ง
คนกล้าขึ้นแล้วก็สิไถนาพี่น้องสิดำไร่
แล้วให้สุดท้ายเยอะจะไปรู้
สุดท้าย ไร่สุดท้ายแล้วเด้อ
สุดท้าย
ไร่สุดท้ายท้ายสุดเนาะ ฮ้าน จะเป็นคือแม่คักเนาะ ความควงเพิ่นน่ะดุดจนตะนางจนมุ่นเบิดพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นน่ะก็ได้
แล้วเอางวมาทำหน่อย ดื้อเด้องวมาทำหน่อยเด้อ
แตงพี่น้องเอ้ยนี่ปลูกกัน พอได้กินอยู่ กำลังขึ้นข้าง
ไหวตู้อะไรเด้อ มันบอกเขามาดอกลวด มือลวด
เออ ทางนั้นละกล้องไปทางนั้นละเดี๋ยวจะเอารถไถมาไถเอาปุ๋ยมาหว่านก่อน
เอาไปที่สิเอารถไฟขึ้นทางอะไรมัน
หามขึ้น ไว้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 สิไถนี่เผาไถเผาแล้วเด้ หมอผู้ลกกาก็บ่แม่นหนีเมือแล้วบ่มีเหลือแต่กาเด้อบ่จัก ว่าหมอผู้มาลกเอากานี่ก็บ่แม่นหนีเมือแล้วบ่จักเหลือแต่กานี่บ่จัก
ไปก่อน
แล้ว
นี่
เออขนขน
เราเรามาลุกเอา กาจะได้สับพลับแบบนี้
แกงแค่ต้องโถเนาะ
เออสิบ่ไปนอกบ่
บ่ได้
จะไปปล่อยมันมากิน
แกงมันเนาะ
อืม
กินสิ อีกอยู่บ่
มาตัดพี่น้องกะเหลือก็เลยตัด มันบ่งามมีแต่หญ้าคันมันงามนี่ก็สิปะไว้ให้มันเป็นหมากเป็นหยังซะ
หยาบ่
มีแต่หญ้าก็เลยตัดห่างๆซะตัดดำเอา
มันคือ นี่ไป นี่สิไว้ คนของเขา
คือว่าเริ่มฉีดยาแล้วนี่มื้อแลง บ่อยากเอาฉีดยาให้ก่อน
ย่าอย่ามัดเอาไปเด้อ
ฉีดอันอาหารเสริมของเขาหั้นแหละ
เดี๋ยวมันสิแดดเนาะ
อืมพู้แจป่าทางนาน้องเนย จังเห็นเถียงน้องเนยพู้ทางนั้นมัน ขี้ร้ายแรง
คนไปบุก
เด้อต้นของเขาคนเขาไว้นั่น
ของเราบ่นี่
จ้า
นี่นะ
คนขึ้นไปอย่าคนไปทางหลุดเด้อ
คนไปขนาด เอาใส่นี้
ให้นี่ก็เอาน้ำลงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เริ่ม กาเจ้าของอะมันมั่นใจโลดดำใส่แล้วมันเพราะว่ามันอันนั้นแล้วมันก็เขียวขึ้นมาโลด เห็นบ่
โอ้เป็นของเฮา
กะมันพร้อมสิเติบโตพร้อมสิใหญ่แล้ว
แต่มันว่า ไปกลับให้ได้กว่า
ไปห้องไทยเลย ที่เขาไปทางที่
แล้วพี่น้องเอ้ยต้นกล้วยเราก็ติดเบิด ติดไปเลยต้นกล้วยก็ได้ สิบต้นก็ติดเบิดสิบต้น
เออ แต่ไปไกลๆซะก่อน ใกล้มัน
เหลือไฮเดียวไฮสุดท้าย เอามาเลยเนยมาตัดเลยตัดทางกา เขาที่กาที่เอามานำหน้าปูหักฮะก็เห็นสีเขียวหน่อยหนึ่ง ฮะก็เริ่มติด หากกำลังเดินบ่คือเดินซ่าแท้ เออแล้วตัดมื้อเช้านี่
ทางรถจุกคือบ่เอาย่อหามาให้แม่นี่กินกินบ่ได้บ่นี่
ตัวนี้
เอาออกแม่กระสอบกระทะ
เออตัดตัวนั้นก่อนก็ได้เหลือหน่อยเดียว
มึงเด้อรถไถสิมาได้เนย กูไปตัดทางเพิ่งกูก็ได้กูจะก่อนไป
ตัดงานอยู่
เอ้าไปตัดข้างกูก็ได้กูจะก่อนรถไถ
เออให้เรามาก็ไป ถอกเลยเทปจุดไปจุด งัวซ้ำสิกินหางกาอันนี้กาดูเคยพญาอ๋อยมาลกเมื่อคืนนี้ ตอนแรงวานนี้
แม่หมดไทย
เอาไปมาเอากระสอบนี่หน่อย อืมหมักแตงค่ะ มีเจาะหรือไม่เจาะ มีแมงไปยัง ไปเลย
ไอ้นะจุ่มฟัง
ตัดโลดตัดโลด เฮาจืดดอก ให้น้อยให้สุดท้าย เบิดบ่หลายมัดดอกของเฮาอะ
นี่เหรอแม่
ยัง ไม่เห็น ของเราก็ได้หลายหลายเติบเนาะสองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดเก้า แต่บางร้อยปลายเลยจังเนาะ พอสเตียน
ผมว่าได้นะ
ฮอด
นี่
อืม
ได้เลยพี่น้อง
ฮะ
น้องเนยก็ต้องบอกตาสีดำสองคน ไหนที่ใต้
เนี่ยปล่อยงัวออกมากินแล้ว
ว่างหาเงินกินข้าวก็ได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้
หาลงมาก็แล้วแล้วก็ฉลองวันนี้
ลองอะไรบ่เนี่ย
รูปช่องแม่
ผมส่องเห็นยัง
ชื่ออะไรห้าวเด้
โอ้ สิพาดำอยู่เบิดปีนี่แล้วไม่ได้จักเถื่อดอก แกขึ้นมาซะแกขึ้นมาถอกวางเทิงแน่
มันไปซ่อนหมูได้น่ะ
ไปไปแกไปกองเทิงน้ำแกถูกสามกอง น้องเนยมีแต่อยากสลอง มีแต่อยาก
จะลองเลย
มีแต่อยากให้ไปบักซอง
ถ้าจะไปบ้านหมู่บ้าน
อืม
แล้วเราสิไปซื้ออะไรให้เฮาเด้
ซื้อหยัง
ซื้อโทรศัพท์เด้
ไปสิไปอันตลาดนัดบ้านนาห้อยปัง
มื้อใด
มื้อนี้แต่ว่าแนวอยู่แนวกินก็ยังพอมีอยู่ก็เลยบ่ได้ไปเป็นอาทิตย์หน้า ใส่บักแตง
น้ำไม่นะ
อ่าปาดปาด ปาดปันครึ่งกันสามคนเลยสิเสียใจ
เอา
ให้แม่นำปาดอีกเลย
แค่เขาจะไปเลี้ยงงัวแล้วจ้ะ
คืออะไร ทำกินหมด อืม ตัดเห็นไหมตัดให้มันแล้วมันเบิดซะเอาเอาหางก้านะมันบ่เหลือบ่หลายนะ ตัดตัดกองกองไว้ ใส่กัน ไปซองมึงแฮมหน่อยก่อน น้อยกินหางกา